เจอลี
คือหนังว่าสิแบบ
ขอบใจเจอลีหลายๆเด้อมื้อนี้
อ่ะมันเป็น เขาใจละลายเด้อเอ้ยเด้อที่น้องหนุ่มมาเยี่ยมมายามแล้วก็เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำนะแล้วก็ย้ายเงินให้พุละพันบาทอีกได้โอ้เจ๋เบิ่งดู
คาแรคเตอร์
สภาพของผู้สาวนอน ได้ได้เอฟซีซีดาหัวเลย
เฮาบ่ได้อันนี้เด้อทุกคนมันเป็นอันอันนี้ว่าห้องเขาเบิ่งห้องเฮาแห้งหนัก <laughs> แต่ว่าเซฟๆให้เดี๋ยวนะอ้าเหยียบกันเฮ้ย
ลองอ่านนี่ติเลย
สบายดีเด้อทุกคน โอ้ย
มากันเลย
บ่อัดแล้ว สบายดีเด้อทุกคนตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากห้องเนาะตอนเช้าวันใหม่ของมื้อวานของมื้อนี้โอ้ยเอออยากดื่มๆได้ ตอนนี้เรากำลังเช็คเอาท์ออกแต่
ฝากเลยนักเลย
โรงแรมเนาะจะเดินทาง
ตัวไหนนัก
ดูคือสิไปต่างประเทศนะเฮ้ย
เราจะไปอเมริกาเลย
กระเป๋าค่ะนะ
ไปเลยเด้อ
บายบายเด้อมาส่งเนี่ย
เฮ้ยสิขึ้นรถไฟ
เออมันเป็นใสๆเนาะ
กระซ้ายทำอีทำคิดว่าเป็นเวนเด้
เออ
โอ้เกือบหนีประตู
เฮ้ยยานเฮ้ย
อ้าวนี่สิไปชั้นสองเนาะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลย
sorry sorry
อู้จะเบิ่งหน้าเฮาในเวนเห็นยาวๆยืดๆอยู่
อืมอายุ
เตี๋ยตอกปอกอยู่
คือคนแขกนี่เนาะจ้าสาวสาว
ไป
เอ๊ะ
ไปบัตร
คนก็หลาย
โอ้ยข่อยอ่ะ
บ่บ่าไปได้มา
ไกลสองชั่วโมงเด้อจ้า ไกลเพิ่มสองชั่วโมง
เอ้าคือว่าไกลเอ๋ตัวนี้ฮะพาทางพาทางอันนี้เบิ่งทางครัว อ่าทุกคน คุณตาอยู่บ่ ห้างเอียงเกาะโรบินสัน
โรบินสัน
โรบิน โรบินสันทุกคน สบายดีเด้อทุกคนเบิดสุขสุขคนวันนี้เฮาก็ข้ามมาไทยก็ครั้งแรกเลยมามุกดาหารนะ นี่ทุกคนคุณตาอยู่บ่อุ้ยตื่นเสียงรถอุ้ยอย่าแนม สบายดีทุกคน
สบายด
เปิดคลิปใหม่เฮามื้อนี้โอ้ยมื้อนี้พามาอ่านเที่ยวไทยบ่เฮ้ย
ี เจ้าเจ็บขาบ่หนังดิ
เออไปไปไหน
น้องรักบ่แม่นสิไปไหนเลยบ่น้องรัก
ตั้งเต็นท์ไป
เจ็บขากำลังสิหนัง
ฮะ พี่คนเจ็บขานี่
บ่ค่อย
ตีขาเขนนี่ติเฮ้ย
หนังดิ
ปวดเหี่ยวตอนนี้
<laughs> ตอนนี้เฮาก็ขามามุกดาหารเนาะครั้งแรกเลยขามาสาวอาริตาพาขามทุกคน
อลิสตติพ่อขาม
เออ สาวอลิสลืมเลย ชื่อก็อยากขายกันเนาะเอื้อยกับน้องคนนี้เนาะเออหาใหญ่ตัวทุกคน มาเถอะ คิดฮอดตอนอันอยู่อุบลเลย
เฮ้ยยังก็เลย
คือสิมาปลด
เข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ใส่คะ
มาย่างห้างอยู่ฝั่งไทยทุกคนสามสาวสี่สาวแต่ว่าอาลิสไปธุระเนาะเฮาสิพากันมาเลาะ
น้ำอยู่ใส่วะ
ร้อย
บ่มันสิมีป้ายบอก
หาจะอยู่แถวไหนเพิ่นบ่บ่เห็นบ่
โอ้เขาเขาขออยู่เจม
เห็นน่ะไป
เออ
ไปเขียวๆนั่นทุกคน เออล้นแห้งแล้วบ่ได้ข้ามมาฝั่งไทยนะทุกคน ประมาณห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบเดือนเออ
เด้เขาก็ขามมาเลยเด้ตอนนั้นเขาขามไปเด้ตัวถือตำรวจ
<laughs>
ตำรวจตำรวจกักค่ะเด้
เออ อยู่อ่าซองเมกอุบลหั้นทุกคนที่เราถือกักเราไปแป๊บเดียวเอง แต่ว่าเราก็ไปแบบ
นั่นแหละไปแบบผิดกฎหมาย
บ่ถูกระเบียบกฎหมายเขาเนาะงามนะเครื่องเนาะ
งบหกร้อยบาทซื้อยังได้เนี่ยเขาเขากินอยู่เทิงเนาะ
อ่ะมันมีสองชั้นบ่
เออได้ก็สิพาไปห้องน้ำ
เออทุกคนอ้าถ่ายอีดีว่ะหอมบ่เฮ้ยซื้อเกิบไปให้ผัวไหมเฮ้ย
อืม
มีแต่คู่งามๆอืมใหญ่อีกนะ
เนี่ยมันใช้เขามีแต่แหวน
วิบวับวิบวับอู้กระเป๋ามีแต่งามๆ <laughs> แบบบ้านนอกเขาในเมืองนี่ค่ะ
โอเคก็มีแต่อันแซ่บๆวันเกิดข้อยได้เดือนนี้
เนาะ เออจะเหาะจังสิอั่นสิโพกพุ่นเฮ้ยสิซื้อ
เอาก่อนบ่ได้บ่เฮ้ย
สิซื้อข้าวผัดจานหนึ่งแล้วก็เอาเทียนปักใส่ให้อยู่ดอกเออ
ขอขอก่อนได้บ่
<laughs>
ขอก่อนวันเกิดได้บ่
เบิ่งนะคะคนที่อื้อปู
อืมไปน้องรักซื้อให้แหน่
สิบห้าบาทเฮ้ย
อิหยังเค้กบ่อู้ซูชิ
พันหนึ่งซูชิเออข้าวมักใหญ่หนึ่งนี่อยากไหลตังอันเขาเซลเขาเซลเดี๋ยวค่ะเขาอนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนทุกคน
ไม่ดีกว่าไม่ได้
นี่อาริตาคือในหนังอันน่ะเห็นบ่ที่ว่าเขาแต่งเป็นงูซื้อซื้อบิวอะนะนะ
อืม
ตัวละแต่งเป็นงูค่ะ
เบลบ่บิวบ่
บิวแต่ว่าแฟนแฟนเก่าพี่เจนั่นเด้
อืม
มีแต่อันสวยๆทุกค
เมืองราคา
น อุ๊ย
เฮ้ย
น่ารักเนี่ย
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามีเขาไปเบิ่งสอย
แสงว่าอยากได้อยู่อ๋อมีแต่อันงามๆเลยทุกคน
โซ่อยู่ไทยเขาเอิ้นโซ่เนาะ
ยังโส
โซ่
สร้อย
สร้อยโซ่
เออสร้อยแบบลูกโซ่อย่างเงี้ย
มาซื้อครั้งนั้น
อ๋อเป็นสแตนเลสบ่ดอกไม่ได้ไปสิซื้อไปให้เฟิงบ่
ลายนี้หมดหรือยังคะลายประมาณนี้
อยู่ไม้ อยู่ไหมใช่อ๋อบ่เห็น
ดีเลย มีแค่นี้ใช่ไหมคะ เบิดแล้วค่ะ
หมดแล้ว ดูราคาก่อน
ราคา
ใช่ไหม
ราคาย่อมเยา
สี่ร้อยเก้า
สี่ร้อยเก้าเก้า
โอเคอยู่
ใส่ใน
อาริตะเป็นเห็นของอะนะของที่ไอ้เผิงละมักนะ
นี่ดีใส่แบบ
ฮะ
งุงงิงงุงงี้
อืม
อืมตะแพงอะไรตัวนี้
เป็นงานสแตนเลสหมดใช่ไหมคะ
อลิตา
สองเก้าเก้า
อืม
นี่น่ารัก
เครื่องลายดี
ลายหมักแตงหันเนาะ ตะหมจะมีเห็นห่านอันนี้คิดหอดสายแหววเด้สายแหววสาวลาวใต้
เพิ่นมาใส่
ที่กินเขาอยู่ใต้เลย
อืม ญาติได้นี่เฮ้ย
ขี่ลิฟต์ได้นี่ เราพากันมาขี่ลิฟต์ครั้งแรกนะคะบ่เคยขึ้นจ้าเถื่อลิฟต์นี่
ดิบหรือวันได้เดือน
เอาไอ้ฮู้ดิ
อยู่ไทยเขาเอิ้นอิหยัง
กับมันได้เลื่อนแหละคอยเอิ้นลิฟต์เดี๋ยวพะโล
เออ บ่ ขึ้นครั้งแรกนั่นย้านย้านไอ้แซงกับทีมป้าอีเทิงเด้ฮะ ไปดูว่าเฮาอยากอื้อเครื่องเล็กน้อยเป็นตาแพงแท้ ปี๊ดขึ้นมาชั้นเทิงเนาะ
อย่างว่ามัน เบิ่งเด้อว่าสิราคาเขานี่
ซื้อซิมตัวมา
มันจะมีราคาค้างป้าย
อู้เซลราคาเซล
สามร้อยเก้าเก้า อืม
นี่หัน ไอ้หันขายโทรศัพท์
ถูกเหรอ อันของเรา
ถามมั้ย
ไอ้คุณมีพาสปอร์ต
อันนี้หน่อยดูสินค้าก่อนนะ
เอาใส่อันนั้นโทรศัพท์ให้ก็ได้
ที่นี่มีขายซิมไหมคะ
ของอะไรคะลูกค้า จะมีของ
มีของอะไรบ้าง
เอ ไอ เอส ค่ะเป็นซิมเติมเงินใช่ไหมคะ หรือว่าอยากได้เป็นรายเดือน
จะซื้อซิมใส่ไหม
อินอินเทอร์เน็ต
เป็น eSIM มีไหม
ถ้าเป็น eSIM เราต้องไปทำเอาในโทรศัพท์ค่ะซื้อใหม่ได้ ซื้อใหม่แล้วก็เปิดเปิดเบอร์
เอ เอสแห้งเอาบอก เอ เอส
หืม เอ ไอ เอส บ่ ก็ใช้ของของเจ้าได้โทรศัพท์ผม มันห่างเฮ้ย
พาสปอร์ตเอื้อยขอเอาเอาเอาของเก่ามา
เออใส่ของข้อยก็ได้เออซื้อเป็นชื่อข้อยก็ได้ดอก
เออซื้อของเก่ามาใส่เนาะ
แต่ว่าของข้อยโทรศัพท์มันห่างอ้าวเลือกไหม
ซื้อแล้วเอาเลยใส่อีซิมบอก โปร
หืม ข่อยบ่
ยัง
อืม ต้องเป็นเธอแล้วแหละ
อืมแต่ว่าโทรศัพท์ข้อยมันห่างเด้เอาโทรศัพท์ไปก็ได้
เนื้ออาริตาเดี๋ยวของข่อยมันถอดเข้าถอดออก
อืม อย่าแหละบ่ต้องใส่เนาะ
มาดิ
บ่ต้องใส่อ
ใส่
เลาะหากันบ่
ลิมาแซนหากันบ่ได้
ไวไฟ
หรือถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแบบรายเดือนแนะนำลูกค้าไปที่ช็อป
ใส่ไวไฟ
เอ ไอ เอส ก็ได้นะคะหน้าเมเจอร์
ครับ เอเอส
อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นเติมเงินแต่ว่า
โดย รายวัน
อินเทอร์เน็ตมันอาจจะต้องเราต้องไปสมัครเองอะค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูไปแล้วพู
ค่ะ
พวกเราว่าสิพากันซื้อซิมทุกคน <laughs> กัน บัดนี้ เดี๋ยวเราไปให้กินห่านกินข้าวแล้วก็
เล็กน้อยยังอินเตอร์กว่าเรา
บ่ เนาะ เราเหมือนแบบมาเกวียนควายเกวียนงัว
นี่ล่ะผมปลอม
เออ อืมปัดสิย้านมื้อแลงนี่แหละ
แต่หูบ่
อืมบ่อนถ่ายรูป
งบหน่อย นี่ได้นี่
อ๋อนี่บ่อนถ่ายรูปเขาเข้าไปในหั้นแม่นบ่เออ
เออ คุณเตอร์อีกที่นี่
ไส
คุณเตี้ยบ่
ผู้เต้ยแม่นซะบ่
ถ้าคุณเตอร์มาจื่อเหรอ
คือบ่แม่นแนวนี้
เกาหลี
โอ้แม่นนะ
เรื่องเราก็เห็น
ของพระ
เรื่องของ
ไปบ่เพื่อนอาริตาไปฮ้องเพลง
ลูก
<laughs> ฮ้องเพลงอยู่ไทยนี่คักเพราะว่า
สี่ร้อย
เอาใบเดียวหรือว่าใบละร้อย
ใบเดียวค่ะ
ร้านอาหารก็มีเลยป๊าด
เออสี่ร้อยบาทสิลินอันนั้นก็ลินได้เด้
เออลิ้นฟรีบ่
สิกินยัง
โอ้ยของของคาราโอเกะ
กินก๋วยเตี๋ยวอะ
น่าจะมี
ตอนนี้เราสิพากันมากินข้าวทุกคนป๊าดแบบ
นี่ กินยัง
ตื่นตื่นเต้นแรงนะคือแบบเข้ามาครั้งแรกเลยนะนี่เราสิพากันหาเลาะ
สิกินยัง
อันนั้นสั่งอาหารกันเนาะมีก๋วยเตี๋ยวบ่นี่ก๋วยเตี๋ยว
น่าอร่อยจังเลยเราจะได้กินแล้ว
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
หมูชิ้นใหญ่ๆเลย
อุ๊ยขอบคุณค่ะเออเขามีเครื่องปรุงให้บ่เฮ้ย
นี่นี่
อื
บ่วงเขาอยู่แถวนั้น
ม นี่บ่วงอยู่ทางไหนพี่เขาสิมี
บ่เห็น
เคยมาแม่นบ่นี่
อืมเขาบ่เคยมาสนไทย
อ้าวบ่ล้างน้ำร้อนก็เฮ้ย
แกนพันบัตรนะคะ
บ่วง
จ่ายรวมเลยเนาะ ใช่ค่ะ
เออได้แล้วมันได้แล้วเฮ้ยมันได้หรือยัง
ได้หรือยังคะ
ถาม
ยังค่ะ
ทำยังไงวะ
ด้านล่างสุดค่ะ ถอยบัตรนิดนึง
เออ
เขาอะไรเห็ดคือแบบเขาของแฮมเขาแต่ปิดเนาะเขาเห็นสิเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาทเหลือสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะมาซื้อ
ทองนั่นล่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเด้อทุกคนเพราะว่าน้องนัทมากินเส้นเนาะก๋วยเตี๋ยว
สั่งได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำค่ะ
ไก่ต้มยำเป็นพวกไก่ฉีกเนาะ
ได้ค่ะ
เส้นอะไรดีเป็นพวกไก่ฉีกพวกน่องนะครับ
เอ่อเอาน่อง
น่องเอาแต่น่องน่องตีนไก่เอาไหม
ตีนไก่อืมเอาบ่
มีข้อตีนไก่น่อง
เอาน่องกับข้อก็ได้ข้อ
ไก่ฉีก เอาน่องกับข้อเนาะ
ได้ค่ะ
เอาเป็นเส้นเส้นอะไรดีครับ
เอาเส้นเล็กก็ได้
เส้นเล็กสักครู่นะครับ
อ๋อนี่มันจ่ายทุกคนเดี๋ยวเรา อ่า ถ้าจ่ายเนาะถ้าเราเฮ็ดแล้วเราก็จ่ายอ่านี่เป็นครั้งที่สองเนาะทุกคนที่เรา เข้ามากินเนาะเอ๊ย ครั้งแรกหั้นเราเข้าอยู่ที่อ่าห้างอยู่ หยังอยู่อันที่พี่ยงพาไปน่ะอยู่โคราชอะนะทุกคนห้างอันนั้นก็จื่อชื่อบ่ได้แล้วเป็นคนแบบความจำสั้นแรงอีหลีเดี๋ยวเราถ้าเอากับข้าวเราเนาะแล้วก็ไปนั่งกินนำกันปุ๊บไปเลย สแกนจ่าย
สแกนบัตร
ใช่ค่ะ นี่ทุกคน ให้แล้วไง โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันทุกคน เอาเป็นไดนะ
คือหนัก
เพื่อนนี่เด้อ
ผักหยิบได้นะครับ
ค่ะ เราจะมาปรุงกันก่อนทุกคน กินหวานค่ะของรัฐ โอ้ยกินส้มส้มส้มหวานหวานเค็มเค็ม สูตรน้องรัฐเด้อผู้ใดอยากกิน ลองไปปรุงเบิ่ง ไปทุกคนแล้วแล้วฮะ ไปกินกันเลย ก็ว่าผักอีกหลาย เอาถั่วงอก พอแล้วก็มะนาวคือสิปรุงหลายแท้เนาะสิแซ่บอยู่พุ่น อึ๊บ ไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วทุกคน แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
ส้มตำก็มีนะ อยากส้มตำไทยใช่แต่
เดี๋ยวเราอ่าสิมากินข้าวอยู่อันนี้เนาะโอ้ย ไปไหน เอ๋
พาเขาไปซื้อลูกชิ้นเนี่ย
โอ้โห หากระเบา อยากรู้ว่าอันอาริตาอันเว้าเว้าไทยปนลาว
ไปซื้อเครื่อง
<laughs> เฮาเมื่อเมื่อเดือนก่อนเฮา มาซื้อกับ พี่ว่าซั่นพี่บ่ได้เอื้อยกับเอื้อย
พี่สาว
ช่วงนั้นมีโปรเพิ่นว่า <laughs> เดือนนี้ไม่มีดอกแต่ว่าไม่มีค่ะ แล้วอันมีวันไหนบ้าง มีเดือนไหนบ้าง
ท้ายเดือนมีไหม
ท้ายเดือน ท้ายเดือนมีไหมคะ
อย่าบุรีอย่าบุรี เขาก็มาถือท้ายเดือนมีไหมคะ
นั่นแหละ สิบอกว่าสิบอกว่าถ่ายถ่ายปีสิบอก
สิ้นเดือนเขาจะว่าอะไรเขาว่าท้ายเดือน
เออ ท้ายเดือน
เขา คนไทยใส่ท้ายปี
<laughs> ท้ายปีค่ะเขาบอกสิ้นปีค่ะ
เขาเอิญสิ้นปี
ท้ายปี คล้ายๆคืออันเฮาถึก
ไป
ถึกจับอยู่ด่านตมหั้นนะ
จากว่าไทยสัปดาห์
ต้องจำมันต้องจำไหมคะแต่ไทยเขาเอิ้น ปั๊ม
เออปั๊ม
ปั๊มบัตรอีหยังจั่งซี้นะมันต้องจำ
ต้องจำ
<laughs> นายตำรวจแล้วก็จำนำมันต้องจำใช่มันต้องจำ
อืม <laughs>
<laughs> แบบคล้ายๆเราแบบอยากเว้าให้มันถูกหั้นนะแต่ว่ามันออกไปทางข้างเนาะมันอยากปนไปนำ แต่ว่าถ้าว่าเราเว้าไทยแบบเว้าเล่นกับหมู่กับคู่นี่เพิ่นว่าเป๊ะได้เด้อคำเว้าคำจานะ
อืม
รู้เบิดแต่ว่าสิเว้า
มันมาลงตัวจริงเหรอ
เออสิเว้ากับคนไทยสิแท้แต่ว่าในกล้องสิแท้อิหยังนี่ สสอดลาว
อันนี้มันเป็นน้ำแร่เหรอ
อืม
ก็เราสั่งมันเป็นอะไร
อ่ะแบรนด์สิงห์โอ้คนไทยกินหลายเดะแบรนด์สิงห์
เด้สิหากันแล้วบัดนี้ เพิ่นก็สิบ่ขึ้นมาหาบ่ได้ลงอาหารเนาะ
เราก็กินสิเบิดแหละทุกคน
หากันกับเอื้อยอยู่เดี๋ยวนี้
อันนี้แล้วธุระแล้วก็
เด้เด้
ใช่ <laughs> ก็ น้องเขาขายกันดีกว่า
ผ่านมาลุงอะไรเนี่ยมาเอิ้นข่อยบ่
<laughs> อืม มาแล้วมาแล้วอู้ท่ายางคน อืม
ฮะ ก็ข่อยลงรถจะเห็นบ่ เห็นข่อยเอิ้นจะอยู่
เอ้ยโบกมือใส่อยู่
ข่อยจังสิอยู่
อืม
บ่เห็นข่อย
คัน
หมู่เห็นสิ
เออ
คันหมู่คันสิฮ้องก็ย้านหมู่ว่าเป็นบ้า
ถ้าสมมุติเปิดแดดออกไปได้นี่สิไปห้อง
อืม ย่างอ้อม
หาเห็นบ่
สาวอาริสทุกคน
ไปแนวขึ้นมาเลยว่ามันเป็นกระจกดำ
บ่ได้แนมขึ้นเลย
บ่ได้แน่
มันเป็นกระจกดำอ่ะ
บ่มันมัน
เห็นคนอยู่ลางๆซี้แหละ
บ่ได้แนมเลยว่าจือ สิกินหยังวะบัตรยังเหลือบ่
เราก็มีหวังอยู่ได้ว่าเอื้อยเขากำลังลงมา
ยังยัง
เหลือเหลือเท่าไหร่คะ
คิดว่าจะไปกินเค
เอออร่อย
เอ็มซีเค
เรือร้อยร้อยแปดสิบบาท
เอฟซี ผมเลยไปทางพุ่น
มีหอนเงิน
เค เอฟ ซีเงินหกร้อยค่ะ
อืมเงินหกร้อยค่ะซื้อยังได้
เค เอฟ ซี
ไปไปซื้อไปสิไปนำ
ทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้ว ก็มาเลาะเนาะ
ชีสนมหั่นนะตัวคอยว่าค่ะอาหารเราเบิดละ
ชั้นสอง
เบิดแหละ
โอ้
อืม
ตัวเป็นชีสเป็นไหมเห็นบ่
ชีไทย
อันนี้ก็
หมดเกลี้ยงเลย
นั่นเลย บเลยนะ
อืมอันนี้บ่แม่นชีสจ้ะ
มันเป็นของนำเข้า บ่ ตัวแท่งตัวข่อยเว้านมงัวอิหยังหั้นเด้สีแท่งต้น
โอ้ชีส โตข้อยถ่ายเอาค่ะ
กลมๆค่ะ เออแต่ว่าร้านเราเบิด
เบิดขายดีเนาะ
ขายให้มื้อแลงเบิด
ข้อยอยากได้อันนี้เฮ้ย
อ้าวคือมีเน็ตวะ
จะสิเอาไปอมบ่เอาไปดูด
มีบ่อ่ะของข้อยคือมีเน็ตวะฮะ
เอ้ย ไส
เน็ตขึ้น
ขีดเดียวมันส่งไปอีกบ่
ข้อยบ่ขึ้น อ๋อมันขึ้นเหรอ
มันแห้งว่าจั่งซั้นมันแห้ง
อ่าขนมนำเข้าช็อกโกแลตมิสเตอร์บีสแต่ก็ขนมอันนี้ขนมอันนี้
เนาะ อยากอยู่นะแต่มันแพงอ่ะ อันนี้เห็นเห็นอันในเขารีวิวที่มันเป็นเหนียวๆนี่ป๊าดร้อยห้าสิบทุกคน
ไม่ได้กินซ้ำ
ได้แต่มอง
ไม่ได้กินซ้ำ
ไป ไปรออีกทุกคน
ได้กินขนมมันนั่นกันนั้น
มันก็ค่อยว่าค่ะ
โอ้หมากันหมากระทกโลก
อืมใช่หมากระทกโลกอืมเบาบ่อับเสียชื่อเสียงเขา
อืมอยู่ละอยู่ลาวอยู่บ้านเพิ่นเอิ้นหมากหำหมอย
หมากกระทกโลกว่าซั้น หือหาอิหยังก่อเฮ้ย
หมากหำหมอย
ซุมาว่าจั่งซั้นย้านนั้นซะบ่มีแต่อันแบบของพอกินหั้นนะทุกคน นี่อยากได้อันนี้ แต่ว่าเราบ่มีเงินเราย่างเลาะซื่อซื่อหมากไม้ปอกแล้ว ไม่ปอกแล้วว่าอืมปูเปรี้ยวปาก ระหว่างการทาอาริต้าเขาโอ้ปูองุ่นใส่มัดแคส
เราสาลีนี่เด้
ใจ
มาเบิ่งนี่สาลี
ใจ
นี่ สาลีจะวันนี้
นาโซและข้าวโพดสี
ข้าวโพดสี
ลิป สีลิป
จะเว้าว่าไทยเอิ้นหยัง
สาลี
สาลี
แต่แถบภาคเหนือเนาะเอิ้นสาลีภาคเหนือเขาจะเอิ้นสาลีโอ้แซลมอนสเต็กแซลมอนก็โอ้เฮ้ย
กินหยังพี่เฮา โอ้ยลูกเอาก็มีแฮงขันน้องแพงไหมเฮา
เป็นตาแซ่บ รูปเอาก็มีแฮงเบิ่งไว้ก่อนช่วงนี้นะ ถึกเลขค่อยกินอื้อ
เบิ่งเมนู
หอมเนาะ
หายเขา
เด้อ
บ่ได้ซื้ออันนี้เด้
อืม เอออันนี้สี่สิบพัน
นี่ตรงไหน
อุ้ยอยากได้แก้วกาฟิวนี่นะ
เนาะเท่าไรเด้ อุ้ยอยากได้เว้ยปุ่น
สองร้อยหกสิบเก้า
แสนปลายเก็บบ่มันบ่เก็บความเย็นติ
บ่
โอ้ยจับแล้วเฮ้ยทางนี้ ของมากเลยนี่เนาะ
ไปซื้อมาตอนก็
ของมากกว่านั้นนี่
ตัวนี้แซ่บสุด
เอา
ซื้อมาตอนบ้านน้ำมันมีก็ บ่ได้ไปก็ฝากโดยสารเอา
อืม อ่ะ นี่ อืม มันจะแนวเป็นตาแซ่บทุกคน นี่เด้เฮ้ย เอือบน้ำตาลนี่เอือบ
มันละลาย
โดนัทเอือบน้ำตาล
นี่เราเห็นบ่ มันละลาย
เอาอากาศมันเย็นเด้แถวนี้ ชิ้นละยี่สิบเก้าบาททุกคน อืม
อะไรวะ มีโปร
สองสี่สองสี่ หกแปด
นี่ นี่เด้
สองร้อยกับ
เบิกเงินเลย เบิกเบิกมา
โอ้
เมื่อซื้อโดนัทหกชิ้นน้ำแก้วน้ำกาฟิลพร้อมน้ำส้ม
แถม
ยี่สิบหกออน
แถมนะ
เฮ้ย
ฮะ
อยากคล้ายๆคือแบบอันนั้นแหละ
แบบมัดมือ
จ่ายเงินให้เด็ก
ยัดเยียด
ซกเนาะ
น้อย
มัดมือซก
เออ
นี่คือแบบให้ใส่ฟรี
อีหลี
เออ
ฮะ
โอนมาเดินมาละ
เมื่อไหร่จะโอนให้เต็งเด้อ
เออ
นี่นี่นี่กินห้านี่นี่
โอเค
โอเค
เอ้ยลิตามือถือหกอัน
อาลีให้ยืมก่อนคน แต่ว่าเราบ่ใช้ เราประหยัด
โดนัทหกชิ้น บวกแก้วน้ำกาฟิลพร้อมน้ำส้มยี่สิบหกออน
เออถ้าสิบสองชิ้นก็อันนี้ด้วยเนาะเฮ้ย
เออคันสิเอา
เขามีโปรเด้
แมนแมนแมนเลย
อืม
กินพร้อมแก้วน้ำได้นะคะจ่ายไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
หกชิ้น
สองชิ้น
แจก
ไม่ได้ป๊อก
มันมีฮอตโบเท่าไรแหละ
สิบสาม
สิบสาม
กล่องนี้มันกับกล่องเฮามันมันกระปับหนาเนียนอยู่บ่อันนี้ฮะ
บอโลนโลน
อืม เรียวๆเลย
เลี้ยว
ออสโม ออสโมเอ็กซันห้า
บอก
ๆฮกออกเลย
มัน
หักก็ออกหาว่าหกออกแหละ
ก็มาฮกออกเลย
อืม
ล่าสุดนี่ฮักหาพร้อมโกโปรสิบสาม
ตัวมันออกแหละ
มันออกความกันกับสิบสาม
อืม
อย่างแรกขอว่าขออยากซื้อที่หามนะสิบโมงออกแล้วดิมันนะยังจะมาออกไหวเถอะฮะก็ออกวันหนึ่งเนี่ยขอว่า
สิบหกหยังหก
เออฮก
ทุกคนตอนนี้ก็ เจอลิสเนาะพา มากินตำสบ
พอเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเอิญอีกจี
เออลังลังกล้องมันว่าหารกันได้สู
<laughs> เจอลิสเนาะ
อย่าพูด
เผ็ดแห้งแซ่บ
ห่านแซ่บ
แซ่บคนละแบบกับอยู่บ้านเนาะแต่ว่ากินปลาแดกอยู่บ้านเขามันสิบ่แห้งคือบ้านเฮา
แต่นัวนัวแห้ง
บ้านเฮานี่ อืมบ้านเฮานี่กินเตะดังก่อนรสชาติมานำดัง
อืมรสชาติแห้ง
แซ่บ
อันนี้ยำเลือสำนีแหละทุกคน
ยำปลาร้า
อันนี้ต้มแซ่บ
แบบกินเผ็ดๆแล้วก็มากิน
ไฟอ่อน
หอน
ร้อน
ๆอืม
ๆลวกกันบัดนี้
ลวกเลย
โอ้ มันคือ
เผ็ดกว่าเก่า
โอ้
หืม
เจอลิส
คือหนังเวอร์สิวัง
ขอบใจเจอลิสหลายๆเด้อมื้อนี้
อ่ะมันเป็น
เขาใจละลายเด้อเอ้ยเด้อที่น้องหนุ่มมาเยี่ยมมายามแล้วก็เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำนะแล้วก็ย้ายเงินให้พุละพันบาทอีกได้โอ้เสียอลิ
คาแรคเตอร์
เป็นเจเด้
มีหายาง
ล้างกล้องเด้อ
มีหายางก็เห็นเด้อ
ล้างกล้องเด้อ หารกันได้สู้
อืม บาป
ส่งอันนั้น คิว อาร์ ลงกลุ่ม
ตั้งกลุ่มสี่คน
ตั้งกลุ่ม ส่ง คิว อาร์ ลงกลุ่ม
โอนเด้อโอนเด้อใครบ่โอนประจาน
รู้สึกว่าอันซบนี่แบบ
ซบซบเวอร์แล้วบนเวอร์ขึ้นนะ
มันบ้านแห้งเลยนี่ เออ
เพชร มันเพชรฮ้อน
ขนาดว่ากินเผ็ดได้เนี่ย มันเผ็ดแบบมักพริกอันนี้นะมักพริกสดนะมันบ่ได้แบบว่ามักพริกแห้งป่นนะมันก็เลยแบบจี๊ดๆแบบแห้นๆนะหวานในแซงกับเผ็ดแห้นๆเผ็ดแห้นๆ
ยังเห็นแทนนะ
จะได้จังหวะแล้วแบบ มันเผ็ดแห้นๆมักพริกนะ
อืม
มักพริกสดนะมักพริกจินดานะ
เผ็ดหึ่นกับบอกว่าแฮนแฮน
แห้งๆ โอ้ค่ะ รุ่นกระต่ายอีกแล้วหมากอันนั้นตัวเขาใส่เจียวปลาบับมัน
ทำลายแต่
เดี๋ยวเรากินข้าวแดกก็สิพากัน กลับบ้านเนาะบ่ได้ไปไส
ออกเมื่อ กลับบ้าน กลับไปลาวขึ้น
ว่าสิไปเฮ็ดแขวนะ ช่วงได้เฮ็ดอยู่บ่
จะเฮ็ดครับปีเจ็ดโมง
บ่
เฮ็ดแขวจังเลย
อุดแขว
อืม
แขวแมง ไป เดี๋ยวเจอกันทุกคน ไปอีก จะเฮ็ดอีหยังขันสาว
เอาอย่างแบบสับๆให้เขาเห็นเด้
จะเฮ็ดอีหยังเมื่อกี้นี่เห็นได้
เดินนะเดิน
เฮ้ย อีนี่
เดิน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 
เห็นเนาะ เฮ้ยแม่นเร็วนี่นะ
คอยหันลงคอยหัดไปไทยตอนนั้นคอยหัดไปเป้ใส่นั่นแล้วมันบ่ได้เนาะแล้วคอยเอายับออกหางแล้วมาฮอดนี่คอยก็เอายับออกเอาออกหางแล้วเขาก็ว่าแป้ใส่แป้ใส่ฮะ
เออ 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 เอา
เอาแป้ใส่นางนะก็ว่าเอาแป้ใส่เลยเอาจูใส่เลยก็จูเขาจึงได้มาเอาไปเลยบอกพาสปอร์ตพาสปอร์ต
เออ ไปกิน แม่นไปกินอาหารหันเป๊ะใส่
เออไปแปะใส่หัดบ่ได้เพิ่นให้ยับออก
เออ เออ
บัดอันนี้ใส่สแกนออกเขาก็ยับออก
เออ
คอยว่าให้แปะใส่งงเนาะ
มันคนละแบบกัน
มันคนละระบบ
อ่า
เออระบบมันคนละแบบ
อ้าวคอยแล้วแนมหาเจ้าได้เมื่อกี้นี่
บอก เขาบอกว่าอัน
ไอ้ตำรวจอันนั้นก็จื้ออยู่ ฉัน
แฟนอากอยบ่เขาว่า
เมียอากอยบ่ ปากันแล้วบ่ยังใครสิไปปาโอ้ลูกน้อยฮะก็สามสี่เดือนเนาะ
อืม
ว่าอ้าว ไปถือพามีลูกตอนไหนวะ
เออ
เฮ้ยวันนี้ไม่ลูก
เออ
แบบเพิ่นสิจีบหั้นนะเอออารมณ์คล้ายๆจั่งซี้
โอ้ยน้อง
ไปทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางอ่ากลับ
หมูเนบอันนี้เด้ใส่อันนี้แล้วเขาว่าเศร้าเศร้า
เออ
อันถ่ายคลิปหรือว่าอันนั้นแบบเอาออกเด้อ
เออ
โอ้บ่ได้ใส่เน็บไว้ซื่อแล้วก็เอามาเน็บใส่เอง
ของข้อยก็ถือไปเพิ่นก็ว่าบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายติ
บ่ได้ถ่ายติ บ่ได้ถ่ายติ
หือถ่ายมาแต่พู้นแบตเบิดแล้วว่าซั่น
อ่านะพระกวดสอบเบิ่งแม่กวดสอบเบิ่งแม่
เออ
เออ
เพิ่นก็สิใส่พาสปอร์ต
มันไม่มันบ่เป็นกล้อง
ยังแต่อันนี้เด้ว่า
เป็นไม้
เออเป็นไม้แหละเขาเห็นนี่เขาเห็นแบบนี้แต่อันนี้เขาแบบ
อืม ย้านคล้ายๆเขาแบบเราลักกล้องอิหยังซี้นะ
อยากให้เขาไปอัดเสียงหั่นนะ เหนียวแห้งอะไรนี่นะ
ไปเดินทาง